เด็กที่มาวันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กที่ได้โอกาสนะครับ มาจากเชียงรายนะครับ มาจากแม่ฮ่องสอน มาจาก สบเมย ซึ่งต้องเดินทางหลายชั่วโมง อันนี้คือสิ่งที่ ทำให้เด็กๆที่อยู่ต่างที่ต่างเนี่ยได้เห็นแล้วก็จุดประกายนะครับ ผมถือว่าเป็นการจุดประกายให้เด็กว่า กีฬาฟุตบอลเนี่ยตอนนี้เปิดกว้างแล้ว คนไหนที่ มีพื้นฐานที่ดีในเรื่องฟุตบอลสามารถต่อยอด ไปเป็นอาชีพ แล้วก็เป็นนักฟุตบอลอาชีพได้ ต้องขอบคุณนะครับ บริษัทช้างเนาะแล้วก็โครงการดีๆนะครับโครงการ Chang Football Community นะครับซึ่งได้มีการจัดเป็นเหมือนคลินิกฟุตบอลนะครับได้เอาโค้ชจากทีมสโมสรชลบุรีนะครับมาเพื่อที่จะถ่ายทอดนะครับสอน นะครับฟุตบอลให้แก่เด็กๆที่ ด้อยโอกาส เป็นโครงการที่จัดต่อเนื่องมาปีที่ 8 แล้วนะครับแล้วของเราที่นี่ก็เป็นศูนย์ฝึกของช้างด้วยนะครับฉะนั้นโครงการเราไม่ใช่จบแค่วันนี้วันเดียวนะครับโครงการนี้เขาจะดูแลเด็กที่ผ่านการคัดเลือกเข้าไป นะครับสามารถส่งไปเทสตามสโมสรต่างๆซึ่งเป็นเครือข่ายของช้างอยู่ครับ อานนท์อมรศักดิ์ก็เมื่อก่อนไม่ได้มีโอกาสเยอะขนาดนี้นะถ้าพูดถึงนะครับสมัยก่อนก็อยู่สนามดินแดงๆนะครับฝึกซ้อมนะครับแต่อาศัยว่า เขามีความตั้งใจนะฉะนั้นผมคิดว่า อานนท์เป็นเด็กที่ มีวินัยนะครับเขามีความพยายามนะครับแล้วเขามีความฝันผมถามเขาทุกครั้งเขาก็อยากไปทีมชาตินะครับจน วันนี้เขาก็สามารถพิสูจน์ตัวเองได้นะครับเขาสามารถไปถึงจุดนั้นด้วยที่ว่าเขามีหนึ่งก็คือเขามีวินัยนะครับเขามีวินัยในการฝึกซ้อมในการเชื่อฟัง แล้วเขาสิ่งที่เขาฝันเนี่ยเขาก็ฝึกซ้อมทุกๆวัน แล้วก็จนสุดท้ายก็ได้โอกาสนะเขาก็ไปถึงจุดนั้นได้ครับ สำหรับเป้าหมายของ KFC แน่นอนครับเรามีเป้าหมาย อยู่2ด้านที่ชัดเจนเลยหนึ่งก็คือ ใช้โอกาสสร้างให้คนเป็นคนดี นะครับสร้างเด็กให้เป็นคนดี นะครับให้อยู่ในสังคมได้นะครับแล้วสองก็คือ ใช้โอกาสนะครับในการฝึกซ้อมเนี่ยเราจะฝึกซ้อมแบบ มืออาชีพนะครับเพื่อให้เด็กสามารถเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้นะครับ
ก็มาร่วมกิจกรรมช้างทุกปีตั้งแต่เริ่มแรกที่มีช้างนะครับ ที่มากิจกรรมที่ม่อนแจ่ม ทุกๆปีก็ส่งเด็กมาร่วมครับเด็กได้ประสบการณ์แล้วก็ได้ฝึกทักษะได้คำแนะนำที่ดีจากโค้ชและกิจกรรมดีๆอย่างนี้ครับ
สอนเรื่องเบสิกครับ
ขอให้เพื่อนๆมาฝึกกันเยอะๆครับ จะได้ประสบการณ์ที่ดีครับ